Stage 1 of 2 Destroy enemy structures with a pickaxe ข้อนี้เราจะต้องใช้ pickaxe ทุบสิ่งก่อสร้างของศัตรูจำนวนทั้งหมด 10 หน่วยค่ะ ก็ตามที่บอกไปนะคะ ใช้ pickaxe ทุบไปเรื่อยๆค่ะ ไปเล่นในทีม Rumble ก็มีโอกาสที่จะทำได้เสร็จง่ายกว่าในตาเดียวนะคะ เพราะว่าเราสามารถตายเกิดได้แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างของศัตรูเยอะมากๆทรายแนะนำให้ไปเล่นใช่ไหมคะ แล้วก็พยายามทุบสิ่งก่อสร้างให้ครบ 10 ชิ้นก่อน จะได้ไม่ต้องคอยพะวงหน้าพะวงหลังนะคะ พอครบ 10 ชิ้นแล้วใช่ไหมคะ ก็ค่อยไปยิงก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop ค่ะ จากนั้นดูที่ขวาล่างตรง Support a Creator ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใส่ให้ใครมันจะขึ้นว่า None กดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ พิมพ์แล้วกด Accept จากนั้นก็จะเห็นว่ามันขึ้นชื่อเป็น Creator Code ของทราย หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ย มันก็จะบอกว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใครนะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง Skin Pickaxe หรือว่า Glider ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสะดวก donate ผ่านช่องทาง True Money นะคะ ก็สามารถทำได้ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอเลยค่ะ